ด้วยตำรวจมึงไม่ภาษา
อันนี้มาดู บรรยากาศ การเล่นสงกรานต์ ที่จังอำเภอพิมายจังหวัด นครราชสีมานะครับจังหวัดโคราชเป็นอำเภอใหญ่อีกอำเภอหนึ่ง
ออกกี่ทางวะ
เขาให้ออกทางนี้
แล้วออกการทางเก่าดีกว่าวะ
พี่เดี๋ยวผมขอเอาหน้าพี่ถอยกลับเอาลงขวากลับทางเดิมดีกว่าพี่ ผมจะออกไปทางไปเส้นนู้นครับผมมาผิดทาง
ผมขอกลับรถดีกว่า
เดี๋ยวผมเอาหน้าไปนู่นแล้วถอยหลังมานี่เอาหน้าไปนี่ดีกว่าพี่
วนได้ใช่ไหมครับ ขาวไหม
นี่ครับมีสาวๆด้วย
วนมาถึงหน้าปราสาทเลยกูวนมาจนถึงกูวนมาจนถึงให้ได้อะ
แต่ว่า มันให้
เดินรถทางเดียว
อย่างนี้เลยเดินรถทางเดียว
ไม่ใช่เดินรถทางเดียวเดินรถสองทางเลยแต่
แต่ว่าไม่ให้แทรก
ไม่ให้ขวาแล้วเพราะรถมันแน่นมาก
นู่นครับเป็นอำเภออีกอำเภอหนึ่งที่ครึกครื้นมากนะครับ
เขาบอกกันไหมเขาบอกกัน
ก็การจราจรก็ติดขัดใช้ได้
ไอสัตว์แม่งไม่หายเหม็นนาทีเฮียโอ้ยอย่าลืมไป มานี้ เหม็นอมตะจริง
จะไปติดเขต ตั้งแต่ทางเข้าอำเภอนะครับ แล้วก็วนอ้อมปราสาท
เผ็ดมาก
นั้นก็จะโล่งหมด
เธออาจรำคาญ
ก็
ฉันเอาใจ
นักท่องเที่ยวก็มาจากหลายอำเภอครับ
ใส่
จากอำเภอเล็กๆใกล้ๆเขาก็เข้ามาอำเภอใหญ่ นี่ครับโล่งหมด เข้าไปแออัดอยู่ตรงโซนปราสาท หินนะครับ
ไปไม่ได้แล้วว่ะ ตันละมาได้ทางเดียวต้องขวากลับทางเดิมแล้วแหละ ต้องอ้อมกลับทางเดิมแล้วทางเลี่ยง เข้าไปในเมืองไม่ได้เลยรถแน่นมาก ดูได้ดูบรรยากาศแค่นี้แหละ เข้าไปทำอะไรไม่ได้แล้ว
ว่าเธอคนดี
กูอยากจะพยายามมั่วไปให้ได้ กูจำทางไม่ได้เหมือนกัน
เป็นอำเภอใหญ่นะครับอำเภอนี้
เฮ้ยร้านกาแฟเหรอนี่ เออใช่ร้านกาแฟร้านค้าแม่งทำโคตรสวยข้างหลัง ร้านมีกัน ชื่อร้านมีกัน
หวังว่าเธอคนดี
ว่ากูตรงไปสุดนู่นเลยดีกว่ากูค่อยเลี้ยวซ้าย เดี๋ยวมันจะมั่วได้ อันนี้หน้าบ้านในแอมนี่หว่าเส้นนี้ หน้าหอนาฬิกา
นี่ก็โซนคนจะมาจอดรถแล้วก็เดินเข้าไปวนเข้าไปนะครับ
ก็จะไปติดตรงนี้เหมือนเดิมไปไหนไม่ได้เป็นไง
นี่ครับ โซนอ้อมปราสาทหินพิมายแต่คนยังไม่เคยมา
เอาติดคันนี้ ซี่ เฮ้ยมันติดอย่างนี้เหมือนเดิมเราก็วนกลับ รถดิ รอเฮียอะไรนะ
ไปยากครับเส้นอ้อมปราสาทแน่นไปหมด
เดี๋ยวออกขวานี่ดีกว่า ไปอ้อม
เราไปอ้อมปราสาทออกนะครับ
บขสบขส
ไม่ใช่อ้อมปราสาทอ้อม ตรงเส้นหอนาฬิกา นี่ครับ
นี่เธอกลับกันหมดอ่ะแต่ละคันอ่ะ เพราะเส้นนี้ตรงออกก็กลับเลยไงแต่รถมันยังแน่นอยู่ เดี๋ยวจะวัดใจให้มันแน่นทะลุออกไปเดี๋ยวก็โล่ง เอาไง
มันจะไม่โล่งง่ายเลย
แต่มันก็ไหลอยู่นะเปลี่ยนมันก็ไหลอยู่นะ
แล้วแต่
เอาเลยไหม
ยกสดครับชื่อทีมยกสดพี่ไม้ ก็เยอะใช้ได้ครับ บรรยากาศวันที่2นะครับ
ดูสถานการณ์ก่อน ถ้าขวาไปเนี่ย มันจะไหล ลื่นไหม เพราะว่าคนเขาก็ขวามาทางนี้เยอะแล้วเขาไม่ซ้ายกันนะเขามาจากทางโน้น คิดว่ามันจะไหลไหมถ้าเราตรงไปนู่นคิดว่าจะไหลไหม
ไหลน่ะไหลแต่ว่า จะช้าจะเร็วอีกเรื่องหนึ่ง
มันช้าแน่ๆแหละมันไม่เร็วหรอก
แต่รถมันก็เริ่มไหลไปได้เรื่อยๆนะ
น่าไป
เหมือนกับแบบ เขาให้เดินรถทางเดียวแล้วอ่ะ
ใช่ไหม
มันต้องไปทางนี้มันได้เห็นบรรยากาศนะ
เอาไง
อืม
ถ้ากลับทางเดิมก็ทางเลี่ยงนะ
อืม
น้อยกี่โมง
เอาไปก็ไป
ตามอำเภอมันไม่น่าจะติดเหมือนในเมืองหรอก
เพิ่งบ่ายสามครึ่ง
ไปก็ไป
เพิ่งบ่ายสามไปก็ไป ลองดู อยู่ใกล้หอนาฬิกา นี่ก็คืออยู่ในโซนหอนาฬิกาที่อำเภอพิมายนะครับ
เราแอบเจอ
หลังหอนาฬิกาด้านขวาเนี่ยจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่า
รถ custom ด้วยนะครับเนี่ย custom
ตลาดโต้รุ่ง
เจอรถ custom ด้วยซูสกับซูส น่าจะเป็นสตาเลียนเซนทอร์
น้ำหนี โอ้ ขวามามอเตอร์ไซค์ก็แซงขวามันไม่มีรถเลย
รถติดนะครับตอนนี้ แดดก็ร้อนเลยทีเดียวครับดูครับ ต้องเอาอะไรมากันแดดไม่งั้นดำครับ
เยาวชนสมัยนี้ก็กล้าแสดงออกกันเยอะขึ้นนะครับ
ดูครับโอ้โหเอาละครับเริ่มลงจากรถกันนะครับตอนนี้
กล้าแสดงออกกันเยอะขึ้น
ชอบท่าเต้นคนไหนครับดูเอานะครับ
รถก็ขยับได้นิดหน่อย
รถเริ่มได้เรื่องนะครับ
ดูด้วยดูด้วยเราถ่ายวิดีโอ
ดูครับท่าเต้นแต่ละคนนะครับ
นี่ ลีลาแต่ละคนไม่ธรรมดาครับ
ครับลงรถนะครับปล่อยรถไหลนะครับไปเต้นที่อื่นนะครับ ก็พยายามเก็บบรรยากาศให้ได้เยอะที่สุดแต่ว่ารถมันไม่ไหลนะครับรถเยอะ
ขึ้นรถทันไหมครับ
เดินกลับรถกันนะครับหลังจากไปแดนกันมา ไปเต้น featuring กับรถคันอื่นแล้วด้วยนะครับ
แม่งไอ้ฟอร์จูเนอร์เสือกมาอยู่ข้างหน้าไอ้เหี้ย มันจะถ่ายรูปแม่งบังทัศนียภาพหมดเลย
ก็เดี๋ยวไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีอะไรเด็ดๆในพิมายอาจจะเก็บภาพให้ดูอีก ฝากติดตามด้วยนะครับ